จ่าสิบเอกกลับมาจากการปฏิบัติหน้าที่ที่ชายแดนใต้นะคะ มาเยี่ยมแม่ที่ถูกรถชน แต่ว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นกว่า 10 คนรุมทำร้ายจนแขนหัก ต้องมาร้องขอความเป็นธรรมค่ะ นี่เป็นภาพวงจรปิดนะคะ วินาทีที่จ่าสิบเอกมินอายุ 46 ปี ทหารบกที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำชายแดนภาคใต้ ถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณ 10 คนเข้าไปรุมทำร้ายร่างกาย หลังตักเตือนไม่ให้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกัน ภายในซอยชุมชนวิศวะร่วมใจพื้นที่สน.พญาไทเมื่อวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมาทำให้บาดเจ็บสาหัส แขนข้างขวาหัก ใบหน้าบวมช้ำ ศีรษะได้รับแรงกระทบกระเทือนขณะที่แม่ของจ่าสิบเอกมินก็ให้ข้อมูลว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันเป็นประจำ มีพฤติกรรมใช้สารเสพติด ปล่อยเงินกู้ โดยเฉพาะหัวโจกที่อ้างว่ารู้จักกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล อย่างไรก็ตามหลังการสอบถามตำรวจก็ยืนยันว่าได้เรียกผู้ก่อเหตุ 4 คนมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วเหลืออีกประมาณ 3-4 คน ส่วนเรื่องรู้จักกับนายตำรวจนั้นชื่อว่าเป็นการแอบอ้างค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ